ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พี่กุ๊กตอนนี้อ่าเราต้องวิ่งนะคะทุกคน เกิดอะไรขึ้นชวถึงกับแตกตื่น เจออะไรในสวนอุ้ยวิ่ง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 เจออะไรกัน
นู่นไงนู่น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 
ฮะ ฮะฮะ
นู่นเยอะแยะเลยนู่นออกไปเยอะเลยนู่น
โอ้โหโห เจออะไรกัน
ไหนดูตรงไหนอะย่า
นู่นเห็ดพึ่งนู่นนู่นนู่น
อ๋อ
นี่เหรอ
โอ้โห
หือ
ได้ใช่ไหม
อุ้ยรังแตนรังแตน
ไหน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 โอ้โห
เริ่มเลยพี่น้อง
อ๋อนี่คือเห็ดพึ่งบ่
อืม
โอ้ไหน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 
นี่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 
ไอพี่นี่เห็นอะไรเนี่ย
โอ้ย
นี่
นี่ไง
เห็นอะไร
เอาเก็บเลยเหรอ
เห็ดพึ่งโอ้นี่ไง
เหรอ
แต่มันแกงได้เลยนะนี่
เหรอ
นี่
เก็บเลยนี่ FC นี่เก็บอีก
โอ้ย มีอีกไหม
นี่โอ้โหนี่
ตอดไหมล่ะ
ไหนตรงไหนอีก
นี่นี่
ไม่ตอดไม่ตอด นี่ไง
ย่า
นุ่มเลย นี่ไง นี่ไง
เออ
นี่
สวย
เฮ้ย มีแตนไหม
ไม่ไม่ตอดแต่แตนนะตอด อยู่ข้างเจ้า อยู่ข้างเจ้าเจ้าอย่าไปยืนโอ้เจ้าอย่ามุดไปนะเดี๋ยวโดน
อีแม่เลยซิปก็แม่แตก
โอ้
ว้า
ค่อยๆย่อง
นี่ไง
เฮ้ยต้องย่องต้องย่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 อง
เร็ว
ย่อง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 
อืมแตกตื่น
โอ้
โอ้ยทำหน้าทำหน้าหน่อยทำหน้าหน่อยทำหน้าหน่อยแล้วทำหน้าหน่อย
โห โห เสือ โอ
ทำหน้าหน่อย
เก็บเลยเหร้อ
โอ
มันเน่าหรือเป้ล่าอันนี้นะ
ฮะโอ้
มันเน่าอยู่บ่อันนี้นะ
นี่ดอกงามๆเลย
เมียนผัดอันนี้นะ
ฮะ อย่าอย่าอย่าตอด
นี่
นี่
โอ้สีมันสวยเนาะ
พึ่ง
ถ้าใบไม้ไม่ปิดมันอันนี้มันจะออกเต็มหมดเลยแล้ว
ใช่
นั่นไงนั่นไงนั่น
แถวนี้เนอะ
ดู
ไง
ออกสิเนี่ย
ดู FC ดูสีสวยมากเลย
ดอกเล็กๆนะมันพอดีแกงเลยนะ
เลยเออเอาไปแกง
เก็บเอาสิ นี่เล็กๆอ่ะนี่
นี่ เจ้าทำยังไงเจ้าถึงหาเจอนี่
นี่ไง
เอ้าก็ค่อยก็มาจอบดูทุกวันทุกวัน
นี่ โอ้ค่อยมาจอบดู นี่สีมันเหลืองสวยมากเลยนะ
เออ สีสวยเนาะ
นี่
เนี่ย
โอ้ยหมดยังหมดยัง
อืม
หมดยัง
ค่อยไม่เคยจอบเลยนะอยู่ๆก็มา
กินได้สิ
วันนั้นอ่ะ
กินได้อู้แสดงว่า
มันขึ้นหลายรอบ
แสดงว่าที่เขาก็ต้องออกสิ
ไม่รู้อ่ะ ฮะ
โอ้ดังนั้นค่อยกลับไปก็ต้องไปขึ้นเขาแล้ว
ไปไปไปเราไปดูให้ละโงกกัน
นี่ไงนี่ก็ใช่นี่ก็ใช่นี่นี่นี่
นี่
นี่ไง
ดูหมดหรือยังนี่แถวเนี้ยดูหมด
นี่ นี่ดอกหนุ่มๆเลยนี่นี่
อืม
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
นี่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 โอ้โห้
นี่ไงโอ
ไหน
โอ้ย
ใหญ่ใหญ่
อ๋อมันแอบอยู่
โอ้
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 นี่
เอ้ย
นี่เสือดอกงามมากเลยนะ
โอ้ เอาไปเราไปหาเห็ดละโงกกันไป
นี่ไง ดอกงามมาก
โอ้
หมดยัง
โอ้
เดี๋ยวตรงนี้อะหมดยัง มันจะแอบอยู่ใต้ใบไม้เลยนะ
เออ มันมันความจริงน่ะมัน
ใช่
ใบไม้มันปิดอยู่
นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดอีก
นะ
นี่ ดอกน้อยๆพอดีแกงเลยนี่
พอดีแกงเนาะ
นี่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 
เออ พอดีแกงเลยเธอเก็บมาเลยเฮ้ย ได้แกงแล้วนี่ได้แกงแล้วนี่
โอ้ ได้หนึ่งแกงเลยนะ นี่ไงเนี่ยดอกเล็กๆเนี่ย
อืม
แล้วเราก็ไปเก็บเห็ดเพาะ
เนี่ยเราเขี่ยมาแล้วมันหลุดออกแล้วนี่
แล้วเราก็ไป
โอ้โห
นี่ไง
เก็บเห็ดละโงก
เหลือแต่ขา
โหจะขาใหญ่นะ
นี่ไง
บาส
ก็เธอเขี่ยไง
นั่นไงต้นนั้นไง
FC เอ้ยดู
นี่
ว่าแม่นไปแล้วมันเหลืองเออเฮ้อหรือบ่
นะโอ้โห ดูแตกตื่นกันหมดเลย
โอ้
เออ
นี
โอ่
ได้พอ้แกงแล้วไป
นู่นไงอีกสองดอกนั่นไง
ไปดูตรงไหนอีก เออ ไปดูเห็ดละโงกไป
ไปแถวนั้นล่ะแถวนั้นไม่ออกเหรอดาด้า
หืม
แถวนั้นไม่ออกเหรอ
ขยันเต้นขยันเต้น
มาทางนี้มาทางนี้
ยันเต็น ฮะ
ไปย่าอาชีพาไป
โอ้
ไปแก
ไปไปไปโอ้โหเพราะว่ามันเป็นโคกเห็ดเนาะ
ไปไม่ได้เพราะตั้งตาน้ำไว้
อืม
นี่เนี่ย ตอนที่ค่อยไปเก็บตรงเขาตรงนั้นโอ้โห เป็นหมู่แบบใหญ่ๆมากเลยนะ
หมายถึงว่า
ป่าแล้วเนาะแม่พี่เนาะ
เป็นป่า เอาเป็นสองตะกร้าใหญ่
หมายถึงว่าถ้าถ้าที่นี่มีแปลว่าที่เขาก็มีด้วยเหรอ
ๆเลย ใช่ใช่ใช่โอ
เก็บหลายร้อบแล้วนะเนี่ย
เราก็มีใช่ไหม
แมน
เขามีเราก็มี
แมนเราไปดูเห็ดละโงกเออเขามีไหม
อืม ที่เขามี
ตรงนั้นมันมีหลายรอบแล้วนะ
ใช
เราก็มีเขาก็มี
่ โอ้
เดี๋ยวเราไม่ทันเขานะ
ไปเลยไปเลยไปดูดิไปดูดิ ดูเห็ดละโงกไง โอ้โห
วันนั้นค่อยก็มาเก็บนะเต็มพื้นอย่างนี้
อืม
เอ็นเอ็มเนยบอกอย่าเก็บเดี๋ยวหนูเก็บ เออให้เก็บนะ
แล้วเขาเก็บเองติ
เออแล้วค่อยเก็บเอง
แถวพื้นนั้นมันออกไหมช่อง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 อือหือแต่เห็ดนี้มันก็
ค่อยไม่รู้ว่าเห็ดมันกินได้หรือเปล่าค่อยมาเจอ
กินกินได้เห็ดนี้นะเห็ดผึ้ง
เหรอค่อยก็เลยตามย่าชิดมา
เขาเรียกว่าเห็ดผึ้งคราม
เนี่ยแม่พีมันยังไม่หมดนะเนี่ย
ยัง
เนี่ยมันยังขึ้นตุ่มๆอยู่
มันซ่อนอยู่ตุ้มๆอ่ะ เจอไหมล่ะเห็ดน่ะ เห็ดละโงกขนาดอูอาอูอาอยู่น่ะ
ตื่นเต้น มันยังไม่หมดนะเนี่ยค่อยเห็นตุ่มๆอยู่เลย
อืม ตุ้มๆเนี่ย ถ้าเราเอาไม้เขี่ยมันก็จะอยู่แถวนี้แหละใบไม้อ่ะ
ตูมมันกำลังอร่อยรู้ป่ะ
อืมอร่อยตูมแหละมันอร่อยอ่ะอย่าให้มันแก่
เนี่ยวันนั้นค่อยก็ตั้งกล้องไว้เงี้ยค่อยก็เก็บ
อืม
ค่อยมาคนเดียว
นี่ฮะดอกตูมๆอ่ะเนี่ยนี่ไหมใช่ใช่เอาเลยเพราะว่าเอาไว้มันก็แก่
มันก็ใช่นะ เนี่ยค่อยเห็นนี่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 
อืมโอ้นี่ เก็บเลยดอกตูมอ่ะ
เนี่ยตูมเนี่ย
อืม
อืม
เก็บเลย มันพอดีแกงอร่อยเลยนะน่ะ
อืม
โอ้ดอกหนุ่มๆนะมันจะอร่อยเลย
วาย
ว้ายเอาไปให้โผโตไปซ่านโอ้โหชอบ
เนี่ยต้นนี้ไม่ยักก็ขึ้นกับเขานะ
อืม
ต้นเนี้ย
นี่เจอแล้วเห็ดเพาะดอกเนาะ
ไหนอ่ะ
นี่นี่นี่เห็ดเพาะ
เสียงประสานงาน
อ้าว
เออ
เราต้องกราบไป
ที่เก่านั่นแหละย่า
อืม
โอ้
ดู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 
นี่นี่
มันขึ้นได้ยังไงอ่ะ
โอ้โห
เอ้าตอนนั้นน่ะมันเต็มอยู่แถวนี้นะ
อืมสองเลย
จริงเหรอ
FC
เออ
เออ
เออก็แปลก
จริง
โอ้ยอย่าเหยียบนะ
ดีเนาะ
ก็ได้
เสือเจ้าอย่าเหยียบนะ
อยู่เท้าพี่เสือหรือเปล่านี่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 ดอกใหญ่แล้วได้เห็นมัน
ดอกใหญ่เลยเนาะ โอ
โอ้
ใหญ่แล้วได้
้
โอ้โห FC ดู
ยังออกอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
เอา
ออก
มันเนียน
ก็ดอกอีหลี
ที่
มากเลย
เลยเนาะ
เออก็นี่ไง
นะเนี่ย
จะไว้พี่น้อง
อยู่นี่อีหลีน่ะ
ดูดีๆที่ก้อนกรวดหรือเปล่า
อีดีเลยแหละ
ก้อนกรวดไหม
แถวนี้ละมันขึ้นนะนี่เอาซ้อนมาขูดขูดนี่
นั่น
เอา
นี่นี่
นะ
ซ้อน
เออ
นี่
พูดไม่ต้องเอาช้อน
อ้าวมีอีกแล้วนี่
มี
ละมือ
โอ้
นี่ไง
ประดาเลย
นั่นไงนั่นไงนั่น
ถ้าเราเอาซ้อนมาขูดขูด
มือประดาถูเลย
เออวันนั้นน่ะน่ะค่อยเอาแถวป่าอ้อยน่ะดอกบางเยิงเยิงเยิง
โหแถวป่าอ้อยวะสั้น
อ้าวจริง
เออเชื้อมันไปไง มันก็ลามไปไง
อ๋อ
เอาไปแกง
อืม
ใส่เห็ดอันนั้นเลยไหม
ได้ เอาไปแกงใส่กันเลย
เออจะเก็บไว้ทำไมนะ
มันโตแล้ว
อืมโตแล้วมันมันได้แล้ว
เออเดี๋ยวมันก็จะแก่
มันโตแล้ว
เอาแถวป่าอ้อยนี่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 
ว้า
นั่น
นี่นี่
โอ้โหป้าดานี่เซียนหาเห็ดจริงๆ
โอ้ หาเลยนี่แถวนี้แหละค่อยเอาเมื่อวานค่ะนี่
ฮะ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 
จริง ๆเลย
เอ้ามันเป็นดินกรวดมันก็ขึ้นได้เหรอ
ทำไมป้าดาเป็น
เอ้าเห็ด
ขึ้นได้
คน
อันนี้แหละมันขึ้นน่ะ
มันขึ้นแบบนี้แหละ
เก่งแบบนี้เนาะพี่น้อง
ที่เขาเราไปเก็บในแบบนี้เลย
นี่แถวเหยียบอยู่นี่ก็ใช่หมดเลยนะนี่แถวนี้น่ะ
อ้าวไส้หมดเลยเหรอ
ไส้
แม่นี่นี่มันดอกน้อย
ดอกน้อยๆ
อืมแถวนี้แหละ
โอ้ คนตัวน้อยก็หาได้แต่ดอก
อืม
น้อยก็น้อยเกิน
นี่มันขึ้นเยอะนะ
การหาเห็ดนี่ต้อง
เอาไปแกงเพราะว่า
ป้าดาเลย
แบ่งกันคนละครึ่งค่ะ
นี่ไง
ไม่พอต้องครึ่ง ต้องครึ่งของครึ่งถึงจะพอไม่งั้น
นี่ มันมีอีกต้นหนึ่งนะน่ะที่มัน
โอ้โห
หนึ่งหัวผ่าเห็ดเพาะ
ขึ้นอยู่น่ะ เออ
เห็ดเพาะเป็นสี่ชิ้น
โอ้โห
ผ่าไปละลายไปด้วย
โอ้โห
นี่เก็บเอาแถวนี้ละดอกเยอะ
โอ้ย
เจออีกไหม
เยอะนะ
อ่านะฮะก็
เจออีกไหมเจออีกไหมเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ฮาฮายามบ่ายนะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพา
ต้องให้แชมป์นะ
ถึงกับเหงื่อแตกเลยพี่น้อง
ไปนะครับ
โอ้โห
อืม
ตื่นเต้นเกินตื่นเต้นเหงื่อแตก
ดอกอุ้มเยอะอุ้มเยอะ
ไม่คิดว่าจะเจอเห็ดมวลเห็ดมหาศาลนะฮะ
มวนมวนปีหน้ารับรองว่าสนุกแน่ปีหน้านะเพราะว่า
โอ้อ้อยเนี่ยน่าจะกินได้ละมั้งอ้อยเนี่ย
เพราะว่าค่อยเอามา
กินได้
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ
กินได้กินได้
ขอบคุณที่ติดตามมาค่ะ ไม่ อันนี้ อันนี้ลุงบอกให้เอ้ยเรียบร้อยแล้วเด้อนี่
เออใช่
เออ นี่ได้เลย
ปีหน้าปีหน้า
รื้อไปนะคะ สรุปไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้ได้เยอะนะ นี่ได้พอแกงเลยนะ
ได้เยอะ แล้วก็เห็ดเพาะอีกกำหนึ่งอยู่ที่บ้านเดี๋ยวเอามาแกงใส่กัน
โอ้
รอลุงป้ามาก่อนนี่เห็ดเพิ่งนี่ อ๋องั้นก็ต้มไว้ก่อนเนาะ
เตรียมไว้
อืม
ต้มไว้ก่อน
ต้มไว้นะคะ
อืมล้างแล้วก็ต้มไว้
ไปเอาอีก ไปเอาอีก เห็ดเพาะนะ
ฮะ
อยู่ต้นนั้นน่ะ
โอ้ไปแล้ว
ไปไปไปมามามาจะพา
โอเคนะ ตอนนี้ดาด้ากำลังพาไอ้เปรี้ยวไปตามล่าหาเห็ดเปาะนะทุกคนอืมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ค่ะ